สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิก คลิปนี้เป็นคลิปดวงภาพรวมประจำเดือนมีนาคม 2568 นะคะ พิมพ์จะเปิดในเรื่องราวหน้าไพ่เด่นชัดไปทางใดพิมพ์จะ พูดไปในทางนั้นนะคะ การอ่านไพ่ของพิมพ์จะเป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวมและพลังงานตามหน้าไพ่ที่เขาชี้ชัดขึ้นมาบอกเรานะคะ ทำใจให้สบายๆ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่าน ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิต ให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์ อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกๆสำรับ ที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ ลัคนาราศีพิจิก พระแม่คงคา ความบริสุทธิ์ การหล่อเลี้ยงนะคะ การได้เติมถูกเติมเต็ม ความร่มเย็นนะคะ สภาวะอารมณ์ของคุณที่ มันมีความใจร้อน เป็นคนคิดเร็วทำเร็ว เป็นคน มั่นใจในการตัดสินใจสูง นะคะ บางอย่างก็อาจจะทำให้เราเผลอไม่ได้ยั้งคิด ในบางเรื่อง คือยังไม่ได้ไตร่ตรองนะคะ ก็อาจจะ ลุยเลยอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนลุยๆอะนะคะ เป็นคนที่ สู้ในทุกๆด้าน ในทุกๆเรื่อง เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งนะคะ ไม่ค่อยย่อท้อต่ออุปสรรค ก็เลยทำให้คุณมีอารมณ์ที่ มันคิดเร็วทำเร็ว แล้วก็อารมณ์ ที่ ใจร้อน นะคะ ได้ มองว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะให้คุณใจเย็นๆนะช่วงเวลานี้ ไม่ว่าคุณลงมือทำอะไรคิดทำอะไรอยู่ หรือพบเจอเรื่องอะไรก็ตามแต่ ขอให้ใจเย็นๆลงมานิดนึง ด้วยความที่เป็นตัวเราที่มีความมั่นใจอะดีแล้วนะคะ แต่ว่า เราจะต้องมีสติ มีความรอบคอบนะคะ ขึ้นมาประกอบด้วย เราจะได้ไม่ต้องผิดพลาดในหลายๆอย่างที่เราทำแล้วคือไม่ต้องกลับมาแก้ไขใหม่นะคะ ให้เราทำครั้งเดียวแล้วมันมั่นใจไปได้เลย การที่คุณ ทำงานคุณก็จะเป็นคนที่ทำงานแบบมุ่งมั่นน่ะ มุ่งมั่นทำงานที่ ที่มัน ท้าทายสำหรับคนอื่น แต่สำหรับคุณ คุณลุยเต็มที่ คุณมองว่ามันง่ายมาก มันไปได้ฉลุย แต่คนอื่นอาจจะคิดว่ามันจะต้องนู่นนี่นั่นก่อนเป็นขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย แต่กับคุณคุณลุยเลยประมาณเนี้ยนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักได้ไม่บ่นนะคะ คือความอดทนสูง คุณเป็นคนที่ คล่องแคล่วว่องไวด้วยนะคะ ทำอะไรดูกระฉับกระเฉง ดูมีพลัง มากๆนะคะ แล้วทักษะขึ้นมาทำไม มองเห็นในเรื่องของถ้าคุณมีปัญหากับคนที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงาน หรือการงานของคุณหรือว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องงานเป็นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ เป็นเรื่องอื่นก็ได้ เป็นเรื่อง คนรอบข้างคุณครอบครัวคุณเพื่อนฝูงสังคมของคุณอะไรก็ได้นะคะ ที่ ทำให้คุณต้อง มีอารมณ์ร้าย มีอารมณ์โมโหร้าย มีอารมณ์ เกรี้ยวกราดกับเขานะคะ เป็น เนื่องมาจาก เขามา คือเขามานินมาพูดไม่ดีกับเรา มันพูดไม่ดีถึงเรา หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นการไม่ให้เกียรติเรา แล้วก็ หลอกใช้เรานะคะ ได้ด้วยนะคะ สภาวะของคุณดูตอนนี้มันดู ขุ่นมัว มันดู กังวลกับหลายอย่าง แล้วก็ดู เหมือนแบบพร้อมที่จะปะทุ เหมือนรอเวลาระเบิดนะคะ เหมือนคุณเก็บ เรื่องหลายๆอย่างไว้กับตัวเองมากๆ แล้ว เมื่อถึงเวลาหนึ่งเหมือนมันเป็นระเบิดเวลา เหมือนมันเป็น เรื่องอัดอั้นในใจคุณ แล้วคุณมีโอกาสที่คุณจะ พรั่งพรูมันออกมา หรือระเบิดมันออกมา ทำให้ มันมีเรื่องที่ จะต้อง ทำให้คุณหัวเสีย มีอารมณ์โกรธนะคะ มีอารมณ์ ปะทะ นะคะ ได้ ก็เลยถูกพระแม่คงคานะคะ กับพระอินทร์ท่านขึ้นมาเตือนว่า เราต้องอยู่อย่างสง่างามนะคะ เราต้องอยู่อย่างเยือกเย็น เราจะต้อง เรียกว่ามารไม่มีบารมีมันก็ไม่เกิดนะคะ เราจะต้องสยบมันให้ได้ เริ่มต้นจากสภาวะจิตใจก่อนก็ได้นะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับ แพทย์หมอพยาบาล การรักษา การเยียวยาผู้อื่น หรือคำพูดที่ช่วย healing ใจผู้อื่นนะคะ บางคนก็ทำงานเกี่ยวข้องกับ งานที่จะต้องลุยๆ งานลงมือทำงาน งานลุยๆ งานก่อสร้าง ร้านซ่อมรถ อู่ งาน ซ่อมมือถือ งาน ล้างแอร์ งานทุกอย่าง งานที่เกี่ยวข้องกับการ ทำนุบำรุง ปรับปรุงแก้ไข งานต่อเติม งานที่ขายอุปกรณ์ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานโดยตรง ก็เป็นการขายอุปกรณ์ก่อสร้าง อุปกรณ์ต่อเติมอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรืออุปกรณ์มือถือ แอร์ อะไรอย่างเงี้ย ที่มันจะต้องเอาไปซ่อมแซมอะค่ะ ประมาณนี้ งานที่เด่นขึ้นมา ไพ่ แห่งการ พูดเรื่องงานก่อนเลยนะคะ ก็คือ มันเหมือนแบบ อย่างที่พี่บอกว่าคุณมีระเบิดเวลาอยู่ในใจ คุณน่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรในเรื่องของการงานก็ได้ ที่มันทำให้ตัวคุณ อยากจะออกจากตรงนั้น ไม่อยากอยู่ อยากจะย้ายออก อยากจะ เปลี่ยนนะคะ แล้วก็ หรือไม่งานคุณมันเป็น มันมีปัญหาเข้ามาให้ต้องชะงักไว้ ต้องหยุดลง ต้องหยุดไว้นะคะ ยังดำเนินการต่อไม่ได้ แต่ว่าคุณ มีความอยากแก้ไขมากๆ อยากเคลียร์ให้มันจบ อยากทำให้มัน ลุล่วงไปโดยที่ งานคุณต้องไม่สะดุดประมาณนี้ มันก็เลยดูขัดใจคุณสักหน่อยนะคะ คุณ จะต้อง แก้ปัญหาในเรื่องราวนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ คุณจะได้รับข่าวสาร ที่ดีในเรื่องของงาน การแก้ไขปัญหาทางออกที่ดีนะคะ มีเข้ามา แล้วก็ไพ่ พระยาอนันตนาคราช เป็นการรักษาสมดุลการเสมอต้นเสมอปลาย คือการทำอะไร ที่ ไม่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเยอะ ไม่ต้อง ใส่อะไรลงไปเยอะหรือเพิ่มอะไรลงไปเยอะ คือมีให้ปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ มันก็จะ success ในตัวมัน มันก็ลงตัวแล้วนะคะ ไม่ต้อง คือไม่จำเป็นจะต้อง คิดมากหรือหาอะไรเข้ามา เพิ่มเติมเพื่อที่จะ คือเหมือนมันเป็นการแก้ไขเล็กๆนะคะ พระพฤหัสนะคะ การใช้สติปัญญา การสงบสภาวะอารมณ์ที่ มันใจร้อน แล้วก็อยากให้ได้แบบเร่งด่วนทันใจนะเวลานี้ ก็ ถึงมันจะล่าช้าหรือต้องใช้เวลาในการจัดการ ก็ขอให้ใจเย็นๆ ทุกอย่างมันผ่านไปได้นะคะ ทีมเชื่อว่าสติปัญญาของคุณคือ เป็นอะไรที่พาตัวเองไปได้รอดอยู่แล้วนะคะ คือไพ่เขาบอกให้คุณสงบสติอารมณ์นะคะ และ The Sun ทุกอย่างก็เลยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ผ่านได้อยู่แล้วนะคะ คุณแค่ใจเย็นๆลงมานิดนึง มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเราหรือว่า มันไม่ทันใจเลยนะคะ แต่มองว่า มันผ่านได้แหละ อาศัยช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ เป็นจังหวะที่คุณ make money อะค่ะ make money เยอะมาก มีบ้างที่คุณ ใช้ ไม่ได้เรียกกับฟุ่มเฟือย แต่มันเป็นการซื้อความสุขให้กับตัวเอง หรือพาตัวเองไป ในที่ที่มันผ่อนคลาย รีแลกซ์ ไปนั่งฟังเพลง นั่งร้านอาหารอะไรก็ได้ แล้วก็ บางครั้ง มี สื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบล่อตาล่อใจ แล้วก็อาจจะอดใจไม่ไหว ซื้อไปแล้วก็ ไม่ได้ คือตอนนั้นคือเราเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วใช่ไหม ก็คือแบบ ใช้ไปก่อนคิดทีหลังประมาณเนี้ยนะคะ ก็เลย มีสภาวะที่ทำให้คุณ คืออยากได้ อยากให้มันคือกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือว่า หมุนไม่ทัน <laughs> นะคะ พิมก็จะพยายามพูดให้มันซอฟต์ที่สุด แต่รู้สึกว่ายิ่งพยายามพูดให้มันซอฟต์ ยิ่งจะอธิบายแบบติดๆขัดๆยังไงก็ไม่รู้ แต่พิมจะพูดตรงๆดีกว่านะคะ ดีกว่าเนาะ ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมา2ใบเลยนะคะ เอกสารสัญญาให้ระวังในเรื่องเอกสารสัญญาการเซ็นสัญญาคุณจะต้องดูให้ดีๆนะคะไพ่เขาขึ้นมาเตือนว่ามันอาจจะมีข้อผิดพลาดตรงนี้ได้หรือว่าคุณรอคอยสัญญาเอกสารบางอย่างแต่ว่า มันล่าช้า นะคะ แล้วพอได้มาหลังจากล่าช้ามันก็เป็นเอกสารที่ ไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% มันยังมีช่องว่างช่องโหว่นะคะให้คุณตรวจเช็คให้มันดีๆมันจะมีบางอย่างที่คุณจะต้องแก้ไข นะแล้วก็ มันไม่ได้รวดเร็วทันใจเหมือนที่เราตั้งใจไว้นะคะต้องเป็นการ ใช้สติ นะคะอย่าเพิ่งรีบ ด่วนเซ็นอะไรไปโดยที่เรายังไม่ทันได้เช็คนะคะ ประมาณนี้ นะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ ระวังการจับจ่ายใช้สอยนิดนึงนะคะ เพราะว่า มีโอกาสที่คุณใช้จ่ายตามใจตัวเองแล้วไปเอาเงิน ก้อนที่จำเป็นจะต้องใช้อย่างอื่นเนี่ย เงินในส่วนของส่วนที่มันจำเป็นนะคะ ไปดึงออกมาใช้แล้วมันก็มีการที่หมุนไม่ทันประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ การลงทุนอะไรก็ได้ที่ จะต้องเซ็นเอกสารสัญญาก็เช่นเดิมนะคะ คุณมีโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบ ในช่องว่างบางอย่าง ในช่องโหว่ ได้ ถ้าเราไม่ตรวจเช็คเอกสารที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วตกลงกันดีๆนะคะ ก็ให้เช็คดีๆตามนั้นในเรื่องของความรัก มองว่า หลายคนเลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อยู่คนเดียวนะคะ คนที่เรื่องราวของความรักมันได้จบลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียว เรียนรู้ที่จะ อยู่แบบเข้มแข็ง ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตได้ดีนะคะ ในเรื่องของความรักก็ จะมีใครเข้ามาไหม ถ้าจะมีเข้ามาก็จะมีมาในรูปแบบของการทำงานนะคะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้าง มุ่งมั่นกับการทำงานมาก แล้วก็การ มองหาอนาคต การหาความมั่นคงให้กับตัวเอง มีโอกาสเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ เป็นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้นะคะ เป็นคนธาตุน้ำได้ เป็นคนที่เกิดในวันพฤหัสได้ แล้วก็เป็นคนที่เกิดวันจันทร์ได้นะคะ ก็ มีคนเข้ามาแหละ แต่มันจะเป็นในเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเนื้องานด้วยนะคะ ประมาณนี้ เรามาดูในไพ่นางฟ้ากันนะคะ ไพ่เขาบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตของคุณมันพร้อมที่จะออกไปเผชิญจริงๆต้องเรียกว่ามองโลกให้กว้างมากขึ้น คนที่เราคิดว่าเราไว้ใจเขาได้ คนที่เรา คิดว่าเรารู้จักเขาดีแล้วอ่ะ มันอาจจะมีช่วง ที่บางทีเราเดาเขาไม่ออก บางทีเรานึกไม่ออกว่าเขาคิดจะทำอะไรหรือเขามาในรูปแบบไหน เหมือนเดาทางเขาไม่ได้อะค่ะ เราถึงจะต้องมองคนให้นานๆขึ้น แล้วก็มองแบบให้กว้างมากกว่านี้ มันมีบางอย่างที่ เรา ความไว้ใจก็ได้นะคะ ที่มันพลาดนิดหน่อยก็กลายเป็นสร้างความลำบากให้กับตัวเราได้ ไม่ได้ให้ระแวดระวังใคร อะไรแบบทุกคนหรือระแวงไปหมดนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเตือนของไพ่เฉยๆนะ คุณสามารถที่จะขีดเขียนชีวิตของคุณเองได้นะคะ ที่มันจะเป็น แนวนี้ที่คุณอยากให้เป็นไปในทิศทางที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น ต้อง สงบให้ร่มเย็นให้มากที่สุด สภาวะจิตให้นิ่งแล้วก็เย็นให้มากที่สุด มากกว่าตอนนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ดูเรา จะเอาทันทีทันใดอะไรประมาณนี้น่าจะยังไม่ได้นะคะ ในเดือนนี้ก็ให้ช้าๆแต่ชัวร์ดีกว่านะคะ โอเคพิมรู้สึก เสียงตัวเองเริ่มเปลี่ยนนะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพิมจะขอตัวไปก่อน ก็นี่คือ เรื่องราวหน้าไพ่ที่พิมพ์สื่อสารออกมาได้สำหรับเพื่อนๆชาวราศีพิจิกของเดือนมีนาคม ถ้าใครอยากดูในเรื่องของความรักแบบเป็นเรื่องราวความรักยาวๆ มันจะเป็นคลิปแยกนะคะจากภาพรวม เดี๋ยวเราก็ไปติดตามในคลิปแยกในรายเดือนนะคะ ประจำราศีนั้นๆ แล้วใครที่ชอบดูแบบแรนดอม ใครที่ชอบฟัง ในเรื่องราวแบบสตอรี่แรนดอม หัวข้อของ วันนั้นๆ ก็ไปติดตามได้ในลิงก์ใต้คลิปนี้ที่พิมพ์จะแนบไว้เป็นอีกช่องหนึ่งที่พิมพ์ทำไว้เพื่อ ลงเป็นสตอรี่ความรักโดยเฉพาะเช่นเดียวกันนะคะ อันนั้นจะสามารถดูได้ทุกช่วงเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็น 1 ปี 2 ปีก็ตามแต่ที่พิมพ์ลงคลิปไว้ แต่ว่าคุณก็สามารถเข้าไปรับชมได้ เป็นช่วงจังหวะเวลาของคุณที่คุณจะได้รับคำแนะนำนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชม กดถูกใจ คอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา คลิปนี้พิมพ์เองก็ ขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ